สวัสดีครับ มาพบกับช่อง macronoz Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมในเกม linerangers นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดเรื่องการแจ้งเตือนการกระทำผิดนะผมที่แจ้งมานั้นในเดือนที่แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะครับอ่าอันนี้เลยครับ อ่าซึ่งการกระทำผิดนั้นก็คือการโกงการโปรตัวเกมนั่นเอง ซึ่งการโกงในสมัยนี้นะครับเกลื่อนมากครับ ไม่ว่าจะเป็นการโกง พี วี พี เพื่อให้ขึ้นได้ลีกสูงสุดนะครับ และได้ ruby ในการปิดลีกเยอะๆ จะได้มีโอกาสเปิดได้ตัวใหม่ๆมากขึ้นนะครับ หรือว่าจะเป็นการโกงใน stage หลักระดับยาก เพื่อให้ผ่านด่านและรับกบดำหรือกบแดงรับตั๋วอะไรต่างๆนะครับผมอ่าเพื่อให้ทีมเราได้เก่งยิ่งขึ้น หรือว่าจะเป็นการโกง stage วิ่งครับ แต่ว่าอันเนี้ยทางตัวเกมนั้นก็มีการจัดการหลังปิด stage วิ่งทุกครั้งอยู่แล้ว แต่เราก็ไม่ได้แน่ใจนะครับว่าจัดการครบทุกคนหรือไม่ที่ใช้นะครับอ่า โดยการโกงพวกนี้เนี่ยแค่โกงเพื่อตัวเองเนี่ยผมว่ามันก็แย่แล้วนะครับ แต่บางคนเนี่ยก็ไม่ได้คิดแบบนั้นนะครับ แต่คิดว่าการโกงเพื่อเอา ไอ ดี มาขายเพื่อเอาเงินเนี่ยอาจจะโกงทั้ง stage หลักๆยากทั้ง พี วี พี และหนักที่สุดเลยครับคงเป็นโปรปั๊ม ruby นะผมอ่าโอ้ถ้าเอามาขายนี่เรื่องใหญ่เลยครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้เลยนะครับว่า ไอ ดี เนี่ยสะอาดจริงหรือเปล่านะครับผมอ่าทางคนที่ขายเขาพูดเสนอมาหรือเปล่านะครับ กลุ่มและเพจซื้อขายสมัยนี้มันก็เยอะครับมากหน้าหลายตาเราก็ไม่อาจรู้ได้นะครับผมอ่าซึ่งการช่วยกลางเนี่ยก็มีโอกาสช่วยลดการโกงนะครับ แต่ว่าเป็นการโกงจากการซื้อขายกันนะครับผมอ่า แต่ ไอ ดี สะอาดไหมนั้นคนกลางก็อาจจะไม่ทราบอย่างแท้จริงได้นะครับ เพราะว่าเป็นแค่คนกลางเท่านั้น ฉะนั้นเราจะรับมือกันอย่างไรนะครับ ว่าดูว่า ไอ ดี เนี่ยโกงมาหรือเปล่านะครับผมอ่าอย่างง่ายๆเลยนะครับ คือเราดู ไอ ดี ครับเทียบกับเลเวลของเขาครับผมอ่าและก็ดูเทียบกับเกียร์ที่เขามีนะครับ เพื่อนพี่น้องเนี่ยอาจจะคิดว่า เอ้ย มันจะดูได้จริงเหรอ ดูได้ครับ ถ้าตั้งใจดูดีๆนะครับผมอ่าเช่นถ้าเลเวลน้อยแปลกๆนะครับผมอ่าอย่างเช่นพวกเลเวลสีม่วงหรือเลเวลสีแดงอยู่นะครับผมอ่าแต่ตัวกับเกียร์เนี่ยดีมากๆครับ ให้ระวังไว้ก่อนนะครับผม หรือว่า U ต่ำๆก็ได้ครับผมอ่า U ต่ำๆนี่ก็โกงเยอะนะครับ ในเฉพาะโดย stage พี วี พี นะครับผมอ่า ก็ถ้าตัวกับเกียร์ดีมากๆเนี่ยเลเวลน้อยๆให้ระวังตัวไว้ก่อนเลยครับ สงสัยเอาไว้ก่อนเลย อย่างเช่นมีแสงมืดตาหลายตัว เกียร์เจ็ดดาวเป็นสิบ สิบชิ้นอะไรอย่างนี้นะผมอ่าเป็นต้นนะครับ ก็ให้ลองขอสลิปการเติมเขาดูครับว่าเขานั้นเคยเติมมาบ้างหรือเปล่านะครับเขาอาจจะเคยเติมก็ได้ครับ เราอย่าเพิ่งไปถามโดยตรงๆกับเขานะครับ เขาอาจจะไม่พอใจก็ได้นะครับผมอ่า ก็ถ้าไม่เอามาโชว์เนี่ยเขาอาจจะอ้างนู่นอ้างนี่ไม่เอามาโชว์ก็ได้ครับเราก็อย่าไปซื้อเขาครับเพราะว่าเราไม่มั่นใจนะครับผมว่าเขานั้น ไอ ดี สะอาดจริงหรือเปล่าเขาโกงมาจริงหรือเปล่านะครับอ่า เพื่อนพี่น้องอาจจะโดนหลอกได้ครับเพราะว่าบางทีนั้นเล่นๆไปตัวเกมก็อาจจะตรวจจับเจอการโกงนั้นร้อนย้อนหลังได้นะครับผมอ่าพอตรวจจับได้ปุ๊บมันก็จะแจ้งเตือนครับเพราะว่าตัวเกมนั้นเก็บประวัติไว้ทุกอย่างตั้งแต่ ไอ ดี เราเริ่มสร้างมานะครับผมอ่าแม้ว่าเราจะไม่ได้ทำการโกงเองในตอนที่เราซื้อมาแล้วก็ตามนะครับผมดังนั้นเวลาเราซื้อขายอะไรนะครับผมก็ควรจะดูเครดิตของคนนั้นๆหรือว่าเพจนั้นๆครับว่าเพจเชื่อถือได้หรือเปล่ามีเครดิตพอไหมไม่งั้นเพื่อนๆน้องๆพี่ๆอาจจะเสียดายเงินที่ซื้อมาได้ครับเพราะว่า ไอ ดี นั้นอาจจะถูกแบนไปตลอดกาลและไม่ได้กลับคืนมาเลยครับผมแล้วก็ต้องมานั่งซื้อ ไอ ดี กันใหม่หรือว่าเริ่มสร้าง ไอ ดี กันใหม่ตั้งแต่แรกครับทั้งเหนื่อยใจและก็เหนื่อยกายด้วยครับเพราะว่าเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลานะครับผมอ่าอาจจะไม่ได้เท่าเดิมด้วยซ้ำนะครับผม แล้วก็โดยการแจ้งเตือนที่อยู่นี้นะครับผมเดือนเดือนที่แล้วนี้ก็เกี่ยวข้องกับการโกงพวกนี้เช่นเดียวกันครับเพื่อนพี่น้องหลายคนอาจจะสงสัยว่าเออผมนั้นไม่เคยโกงไม่เคยทำอะไรเลยทำไมมาถึงเด้งเตือนขึ้นมานะครับผมอ่าซึ่งส่วนใหญ่นั้น ไอ ดี ที่สร้างมานั้นไม่ได้สร้างเองมาตั้งแต่ต้นครับก็อาจจะตอบไม่ได้ตามตรงว่าเจ้าของคนก่อนนั้นทำอะไรบ้างเขาอาจจะโกงมาก็ได้ครับโดยที่เราไม่รู้นะครับผมอ่า ก็หรือบางคนนั้นอาจจะเคยครับแต่ว่าไปโกงเกมอื่นครับไม่ได้ใช่เกม linerangers นะครับผมอ่าแต่เกม linerangers นั้นก็มีระบบที่สามารถตรวจสอบได้ว่าเอ้ย ตัวเครื่องของคุณนั้นมีโปรแกรมแปลกๆนะซึ่งมันอาจจะเป็นโปรแกรมโกงในเกมอื่นๆก็ได้นะครับผมอ่าก็ทำให้การเตือนนั้นเกิดขึ้นได้ครับในเครื่องของคนคนนั้นอ่าบางคนโดนแบนเลยเลยก็มีนะครับผมมีเกิดขึ้นมาแล้วหลายเคสครับสามารถย้อนไปดูได้นะครับผมในประวัติก่อนๆนะครับอ่าถามใครที่เล่นมานานก็รู้ครับว่าก่อนๆนั้นก็เคยมีการโดนแบนไปเลยก็มีครับ แต่ว่าก็มีอยู่บางส่วนครับเป็นส่วนน้อยนะที่บอกว่าเราสร้าง ไอ ดี มาตั้งแต่ต้นแล้วแล้วก็ไม่เคยโกงเกมอะไรมาก่อนเลยแต่มีการขึ้นแจ้งเตือนนะครับ อันนี้สาเหตุจะมาจาก auto click หรือเปล่าผมขอตอบได้ว่าไม่น่าจะใช่นะครับเพราะว่า ไอ ดี ของผมเนี่ยก็มีการใช้ auto click มาครับเป็นปีแล้วแต่ว่าไม่มีการแจ้งเตือนขึ้นแบบนี้นะครับผมอ่าหรือว่าหลายคนอาจจะบอกว่าเออมันอาจจะไม่แจ้งเตือน ไอ ดี คุณก็ได้แต่ว่าเขาอาจจะตรวจเจอ ไอ ดี ของผมอ่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับเราก็ต้องรอ GM หาสาเหตุเรื่องที่ขึ้นแจ้งเตือนนั้นกันต่อไปนะครับว่าทำไมถึงขึ้นแจ้งเตือนของคนที่ไม่ได้โกงมาก่อนแล้วก็ไม่เคยโกงเกมอื่นและสร้าง ไอ ดี มาตั้งแต่ต้นนะครับผมอ่าแล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยบางคนได้มีการสอบถามทาง GM ไปนะครับว่าการใช้ Auto Click นั้นผิดกฎเกมหรือเปล่านะครับผมอ่า ตรงๆเลยนะครับ GM เขาก็ตอบมาครับ รอบนี้เขาตอบมาว่ามีสิทธิ์โดนค่ะ เพราะว่าเข้าข่ายตัวโปรแกรมช่วยนะครับผม ตามที่ตัวเกมกำหนดไว้ในนโยบายนะครับอ่า แต่ก็บอกเพียงแค่ว่ามีสิทธิ์นะครับผมมีสิทธิ์โดนเท่านั้น แต่ว่าไม่ได้การันตีว่าโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือคือตัวเกมนั้นน่ะยังไม่จริงจังกับการที่คนใช้ auto click นะครับผมมานั่งจับคนใช้ auto click นั้นยากครับ เพราะว่า top ร้อยส่วนใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับใช้ auto click วิ่งครับ ส่วนน้อยมากครับที่จะวิ่งเองนะครับผม เพราะว่ามันจำเป็นต้องต้องใช้คนหลายคนในการผลัดเปลี่ยนมือมาวิ่งกันตลอดเวลานะครับผม เพื่อให้อันดับที่ดีที่สุดแล้วก็มีคนเฝ้าตลอดเวลานะครับผม เพราะตัวเกมนั้นยังรับรายได้จากส่วนนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ จาก stage วิ่งในแต่ละเดือน จากคนที่เติม ruby เพื่อเปิดหา ranger เพื่อเอาตัว buff นะครับผม buff ให้ buff คะแนนได้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ซื้อขนนกมาวิ่งเพื่อทำคะแนนให้ได้มากขึ้นนะครับ ซึ่งคะแนนเดือนหนึ่งนั้นเราก็เห็นเห็นอยู่ครับว่าเดือนหนึ่งไม่ใช่น้อยๆบางเดือนถึง ห้าสิบ กว่าล้านเลยก็มีนะครับผมที่ผ่านมาทำให้ตัวเกมนั้นยังปล่อยๆอยู่บ้างครับ ไม่จริงจังจับคนใช้ตัวคลิกสักเท่าไหร่ ดังนั้นผมจึงบอกได้เลยว่าผมก็ยังคงเลือกการใช้นิ้วทิพย์นิดอยู่นะครับผมในการวิ่ง stage วิ่งต่อไป เพราะว่าวิ่งเองนั้นเหนื่อยมากครับผมอ่าต้องมาลองวิ่งดูเองครับ เป็น ห้าสิบ ล้านอะไรเงี้ยต้องลองวิ่งดูครับว่ามันเหนื่อยมากแค่ไหน ขนาดผมเนี่ยเคยวิ่งนะครับแค่ ยี่สิบสามสิบ ล้านผมยังเหนื่อยมากเลยต้องเฝ้าตลอดเวลานะครับ ไม่อย่างนั้นจะมีสภาพแบบผมเลยนะครับผมอ่าผมเคยวิ่งมาก่อนแล้วก็อดได้เกียร์วิ่งมาก่อนนะครับ เพราะว่าวันจบนั้นวันเดียวเลยครับที่ผมไม่ได้เฝ้าตัวของ stage วิ่งนี้นะครับผมอ่ามีการนอนไปก่อนนะครับในตอนตีหนึ่งตีสองทำให้ตอนเช้าเนี่ยผมรีบตั้งนาฬิกาปลุกตื่นขึ้นมานะครับตอน หกเจ็ดโมงเช้าเนี่ยมีคนเขาแซงผมไปแล้วครับผมอ่าวิ่งแซงผมนำหน้าไปแล้วหลายแสนครับ ซึ่งเขายังวิ่งตลอดเวลาอยู่พอผมวิ่งตามปุ๊บก็ตามเขาไม่ทันแล้วเพราะเขาก็วิ่งตามนำไปข้างหน้าไปเรื่อยๆด้วยนะครับผมอ่ามันก็ไม่ทันเวลา สิบโมงที่เวลาปิด stage วิ่งแล้วนะครับผมอ่าสุดท้ายนะครับผมก็ได้อันดับที่หนึ่งร้อยหนึ่งครับผมถ้าไม่เชื่อครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับผมว่าผมได้อันดับหนึ่งร้อยหนึ่งจริงนะครับดู stage event ที่ผ่านมาครับในตัวอีเวนต์เลยอ่าน่าจะเป็นครั้งที่สิบเจ็ดครับที่ผมได้อันดับหนึ่งร้อยหนึ่งนี่ครับผม ตอนนั้นเป็นเกียร์ของชุดสตรอเบอรี่นะครับอ่าหรือว่าเกียร์อาวุธสตรอเบอรี่ก็ไม่แน่ใจครับผมเป็นสองชิ้นนี้ครับหนึ่งในสองชิ้นนี้โอ้โหผมได้อันดับหนึ่งร้อยหนึ่งครับผมเจ็บใจมากครับผมที่ผมไม่ยอมเฝ้าตลอดทั้งคืนไม่ยอมโต้รุ่งนะครับ ผมขาดต่างจากเขาแค่ หมื่นห้าพัน นะผมดูคะแนนได้ครับต่างจากเขาแค่ หมื่นห้าพัน ผมก็จะได้เกียร์วิ่งชิ้นนี้แล้วแต่ว่าผมแค่ไม่ได้เฝ้าแป๊บเดียวแค่ สี่ห้า ชั่วโมงนะครับผมอ่าเขาก็แซงผมไปแล้ว ผมก็เลยไม่อยากที่จะวิ่งเองอีกต่อไปครับ สภาพแบบนี้มันไม่ไหวจริงๆครับผมแค่ย้อนนึกถึงว่าลงทุนลงแรงไปเท่าไหร่ครับ แล้วก็ไม่ได้ของที่ต้องการนะครับ ผมก็กำหมัดแล้วครับผม โอ้โห ไม่ไหวจริงครับ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับการมาบอกว่าแจ้งเตือนนั้นเป็นยังไงเกี่ยวกับ auto click ไหมนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปอัปเดตตัวคะแนน stage วิ่งกันในกลางสัปดาห์กันนะครับ ว่าตอนนี้ไปถึงไหนนะครับสำหรับคะแนน stage วิ่งนะครับผมอ่าใน top ร้อยไปดูกันอ่านี่ครับคุณวัดอยู่ที่เจ็ดล้านนะครับผมอันดับร้อยพอดี ตอนนี้เกือบจะแปดล้านแล้วนะครับผมอ่าอันนี้ก็ดูได้นะครับว่าเหลืออีกแค่ไม่กี่วันนะครับ ประมาณ ห้าหก วัน ผมก็พอจะคาดเดาได้ว่าคะแนนนั้นจะจบที่เท่าไหร่นะผม เพราะว่าคะแนนไม่มากเท่าไหร่นะครับ รอบที่แล้วจบที่ สิบแปด ล้านต้นๆนะครับ นิดๆหน่อยๆ ฉะนั้นรอบนี้ก็คงจะเหมือนกันครับ ไม่น่าจะถึง ยี่สิบ ล้าน เหลือหลายวันนะครับผม อ่า ห้าหก วัน ผมก็ประมาณว่าวิ่งวันละหนึ่งล้านครับผม ถ้าวิ่งวันละหนึ่งล้านปุ๊บ ก็บวกไปเลยครับ อ่า หก วัน สาม วันแรกวิ่งวันละหกล้าน สี่ วันก็อาจจะ สิบสอง ล้านอะไรประมาณนี้ แล้วก็ช่วง สองสาม วันสุดท้ายเขาอาจจะวิ่งเยอะหน่อย อาจจะวิ่งวันละสาม สี่ หรือ ห้า ล้านนะครับผม อ่า ก็อาจจะวิ่งขึ้นไปถึงสัก สิบแปด ล้านก็เป็นไปได้ครับผม อ่า สองวันสุดท้ายนะครับ ฉะนั้นผมว่าก็คงจบประมาณเดิมครับ สิบแปด ล้านนิดๆครับ อ่า แต่ว่าผมว่าไม่ถึง ยี่สิบ ล้านแน่นอนครับในรอบนี้ ก็ใครที่จะวิ่งตามนะผมยังทันนะครับ ยังตัดสินใจทันในตอนนี้นะครับผม ถ้าใช้นิ้วทิพย์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผมว่ายังพอไหวครับ เพื่อเอาเกียร์นั้นไปใส่ให้หมีเยลลี่ตัวใหม่สุดป่วนนะครับผม อ่า ตัวใหม่นี้ค่อนข้างจะโหดนะครับสำหรับการใช้ลำนำเย้ายวนแล้วก็ combo ตัดแร่ความสามารถ hyper นะครับผม อ่า ตัวนี้เลย โดยเลือก option ที่สี่ของกำไลเป็น option หลบ skill นะครับผม อ่า ค่าเดิมของมันจะเป็นใช้ skill ต้าน skill แล้วก็ลดแร่นะครับผม ช่องสี่ก็ใช้เป็นหลบ skill นะครับผม แล้วก็ช่องกลางเราอาจจะเลือกเป็นตัวชุดฮาโลวีนนะครับ แล้วก็ใส่ตัวของช่องแรกเป็นค้อนหรือไม้กวาดก็ได้ครับ ก็เซตนี้ก็จะกลายเป็นชุด combo ลดแร่สองจุดนะครับผม อ่า ทำให้หมีแร่จากพันหกนั้นตอนนี้อาจจะเหลือใช้สักประมาณ หกเจ็ดร้อย ครับ ประมาณนี้ หกร้อย อ่า ก็ลดเครื่องแดงค่อนข้างเยอะครับ ทำให้เรียกตัวได้ง่ายมากขึ้นนะครับผม อ่า ถ้ามีเกียร์ดีกว่าก็จัดได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นค้อนชุดฮาโลวีนหรือว่าตัวของเกียร์จากเศษวิ่งครับ ถ้ามีดีกว่านั้นเราก็แทนจากที่ผมพูดได้เลยครับ มันก็จะเก่งมากยิ่งขึ้นและอึดมากยิ่งขึ้นนะครับผม อ่า สำหรับวันนี้ก็มาพูดคุยกันประมาณนี้ครับผม สำหรับการใช้ auto click ว่ามันผิดไหม แล้วก็การกระทำผิดแจ้งเตือนที่ผ่านมานะครับ ว่าเป็นยังไง GM นั้นตอบมาให้ครับ อย่างที่บอกในคลิปนี้เลย อ่า ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย